แพท วินวิทย์ศรีประสงค์ อดีตลูกศิษย์กัลยาณวัฒน์ปัจจุบันกำลังประกวด MISTER BURIRAM 2024 บุคลิกดีมาดดี ร้องเพลงดี วันนี้มาขอคะแนนเสียงจากครูที่เคยสอนครูก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา ฝากเพื่อนชาว YouTube เข้าไปกดถูกใจเพจ MISTER BURIRam 2024 แล้วไปกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ หนุ่มแพทหมายเลข 6 ด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกไปกดถูกใจเพจ MISTER BURIRam 2024 แล้วเลื่อนหาหมายเลข 6 นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ก็จะเป็นคะแนนของหนุ่มแพทวินวิทย์ศรีประสงค์ฝากด้วยนะคะ เขาเป็นคนอัธยาศัยดี แม้จะเรียนไม่สูง แต่ปัจจุบันก็มีหน้าที่การงานที่เลี้ยงตนเองได้ เขามีฟาร์มเป็นของตนเอง ชื่อว่าฟาร์มอุดมศรีฟาร์ม เป็นฟาร์มเป็ดไก่และไส้เดือนนะคะ ส่งสินค้าขายทั่วประเทศนะคะ อีกงานหนึ่งของหนุ่มแพทวินวิทย์ศรีประสงค์ก็คือรับรีวิวสินค้า หลายชิ้นวันนี้ก็ยกมาเป็นบางอย่างให้ดูในท้ายคลิปฝากด้วยนะคะ ฝากลูกศิษย์คนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่าน MISTER BURIRam 2024 หมายเลข 6 หนุ่มแพทวินวิทย์ศรีประสงค์นะคะ ตอนเรียนอยู่ชั้นม.4 โรงเรียนกัลยาณวัฒน์เคยสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน โดยการไปประกวดคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 3 ได้รองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประเทศ ได้ไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับวิทยุโทรทัศน์ที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้ว โดยทุนของคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 3 ค่ะ
ตาพันเอามาเลี้ยงเพิ่ม เพิ่งเลี้ยงได้ไม่นาน ตัวก็เลยยังไม่ใหญ่ครับ ตัวสำนี่ แต่จริงๆไฮไลท์หลักของเราวันนี้ก็คือมาส่งไก่ครับ จะมีสายพันธุ์ไหนบ้างไปดู โซนนี้เป็นโซนเลี้ยงไก่ใหม่ที่ตาพันทำขึ้นมาครับ โดยชุดแรกจะเป็นน้องไก่สายพันธุ์โรดไอแลนด์เรดไซส์ประมาณ 2-3 เดือน ก่อนอื่นต้องให้ตาพัน QC ก่อน สรุปว่าผ่านครับผม รอบนี้จะมีตัวสีขาวๆติดมาด้วย นั่นก็คือสายพันธุ์ White Leghorn ครับ น้องไก่ทั้งหมดที่เอามาบ้านฝางก็จะมีประมาณนี้เลย และนี่คือตาพันที่ผมพูดถึงครับ คุณตาของผมเอง และสมุนของเขามีหลายตัวเลยครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารู้จักกับน้องไก่แต่ละสายพันธุ์ของฟาร์มอุดมศรี โดยวันนี้จะมีพิธีกรพิเศษ น้องบาพีครับ
สวัสดีค่ะ น้องบาพีเอง สายพันธุ์ของหนูมีชื่อว่าสายพันธุ์บาพีมัดร็อกให้ไข่ได้ถึง 280-300 ฟองต่อปีเลย
แล้วตัวสีแดงๆนี้แหละครับ ชื่อว่าสายพันธุ์อะไร
สายพันธุ์แดงๆแบบนี้เรียกว่าสายพันธุ์โรดไอแลนด์เรดสามารถให้ไข่ได้ถึง 280-300 ฟองต่อปีเหมือนหนูเลย
แล้วขาวๆแบบนี้เนี่ยไก่หรือก้อนเมฆครับเนี่ย
อ๋อ สายพันธุ์นี้เรียกว่าเล็กฮอนขาวหอนจัก เป็นไก่ที่ทนร้อนได้ดี ให้ไข่ 300 ฟองต่อปีเลย และเจ้าดำๆเทาๆนี้เรียกว่าน้องไก่ออสตราลอปซึ่งป๊าป๊าแพทไม่ได้จำหน่ายนะ จะมีแค่เจ้าพวกนี้ที่กำลังหาบ้านอยู่ หน้าที่ขายเป็นหน้าที่ป้าแพทเลยค่ะ
ใครที่กำลังมองหาน้องไก่ไปเลี้ยงอยู่สะกิดมาได้เลยนะครับ
เห็นหรือเปล่าวะ นี่สายนี้ เห็นอยู่เนาะ นี่ครับสายนี้เลย เดี๋ยวไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ไก่ไปส่งวันนี้นะครับ นี่ครับ นี่เป็น ลูกเป็ด
เป็นปุ๋ยเพื่อปลูกต้นไม้ครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการแยกมูลและไส้เดือนออกจากกันด้วยเครื่องร่อนครับ ไส้เดือนตัวที่แยกออกมาแล้ว ผมก็จะนำกลับให้น้องไปทำหน้าที่เช่นเดิม นี่เลยครับ มูลไส้เดือนสวยๆเน้นๆเลยครับ
คุณคือผู้ถูกเลือกให้ร่วมภารกิจสำคัญกับคูโบต้า เราต้องการให้คุณอัดคลิปวิดีโอที่มีเสียงรถคูโบต้า แล้วติดแฮชแท็กคูโบต้ามันสุขมาก พร้อมหรือยังจักรวาลคูโบต้ารออยู่
พี่ๆทุกคนได้ยินเสียงประกาศไหม กิจกรรมคูโบต้ามันสุขมาก น่าสนใจและง่ายมากๆครับ
จ้า
ย้อยย้อยย้อย
สวัสดีครับ